อัปเดตดวงชะตาของชาวเมษในช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ในช่วงครึ่งหลังตุลาคมมีดาวราหูขยับย้ายนะคะ นอกจากนี้ดวงดาวหลายๆดวงนะคะ ก็เริ่มเดินออกจากภพเรือนอรินะคะ ก็คือภพเรือนปัญหาอุปสรรค ดังนั้นจะเดินหน้าไปในทิศทางใดต่อไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะ ท่านใดลัคนาราศีเมษรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมก็รับฟังได้ หากคุณสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์ เวลาดาวขยับย้ายส่งผลอย่างไร กดติดตามช่อง Hora59 ไว้นะคะ รับดวงดาวนะคะ ในช่วงครึ่งหลังตุลาคมนะคะ มีดาวขยับหลายดวงนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือดาวใหญ่นะคะ ดาวราหูย้ายออกจากการทับลัคนาชาวเมษนะคะ เข้าสู่ภพเรือนวินาศในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ราหูนะคะเป็นตัวแทนภพเรือนลาภะนะคะ ดังนั้นเมื่อขยับย้ายไปในภพเรือนไหนนะ ก็จะมีเรื่อง อ่ารับผลเกี่ยวข้องกับภพเรือนนั้นๆนะคะ โดยจะอยู่ไปเป็นเวลา หนึ่ง ปีครึ่งหรือ สิบแปด เดือนนะ ดังนั้นนะเรื่องลาภผลที่เกี่ยวข้องกับชาวเมษก็จะเป็นในเชิงของระยะยาวได้นะคะ ทีนี้จะมีมากน้อยอย่างไรหรือมีอุปสรรคกับเรื่องของลาภผลนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับดวงดาวในพื้นชะตาของแต่ละท่านในส่วนหนึ่งด้วยนะคะสำหรับดาวราหูในรอบนี้นะคะ เข้าสู่ภพเรือนวินาศนะ ซึ่งเป็นภพเรือนที่ จะส่งผลดีกับบางเรื่องนะ เช่นเรื่องของการเดินทางไกลต่างแดนต่างประเทศนะคะ เรื่องของลาภผลนะจากเรื่องงานออนไลน์งานเบื้องหลังนะคะ งานที่เป็นลักษณะการแก้ไขปัญหานะ หรืองานที่เราเองนั้นมีโปรเจกต์โครงการทำลับๆอยู่คนเดียวนะคะ รวมทั้งภพเรือนวินาศก็เป็นภพเรือนที่มีลาภผลแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะ เรียกว่ามาแบบไม่คาดคิดนะคะ อาจจะหมายถึงเรื่องของการมีลาภนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของภาระหนี้สินก็ได้นะ เช่นการก่อหนี้ยืมสินทำได้สะดวกได้ง่ายขึ้นในช่วงที่ราหูอยู่ในภพเรือนนี้นะคะ รวมทั้งมีลาภผลในเรื่องการดัดแปลงการพลิกแพลงในเรื่องการงานการหาเงินต่างๆนะคะ อย่างไรก็ดีภพเรือนวินาศนะคะ ในอีกความหมายหนึ่งนะ ก็คือภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ อ่าการเก็บลาภผลนั้นไว้ไม่ค่อยอยู่นะ เนื่องจากเป็นภพเรือนที่เป็น อ่าค่าใช้จ่ายเป็นความรั่วไหลทางการเงินได้นะคะ บางทีเดือดร้อนจากเรื่องของการได้ลาภผลนะ ในเชิงของลาภผลที่เป็นสีเทานะคะ หรือว่าเรื่องของการทำผิดกฎเกณฑ์กฎหมายกฎระเบียบต่างๆ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็อาจหมายถึงมีลาภผลจากผู้สนับสนุนเบื้องหลังนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันนะ หรือว่าคนที่เกื้อหนุนไม่ค่อยแสดงตัวนะคะ สำหรับเมื่อดาวราหูย้ายออกแล้วนะคะ ก็ยังคงเหลือดาวพฤหัสนะที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับตัวตนของชาวเมษโดยตรงนะคะ เนื่องจากดาวพฤหัสยังคงทับลัคนาอยู่นะคะ ดาวพฤหัสตรงนี้นะคะ ได้มาตรฐานราชาโชคด้วยนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ถึงสิ้นปีนะคะ ดาวพฤหัสยังคงเดินโคจรผิดปกติอยู่นะคะ นั้นลาภผลของชาวเมษนะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ความเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ลาภผลจากเรื่องต่างถิ่นแดนไกลนะ หรือว่าอะไรที่กำลังหมายมั่นปั้นมืออาจจะมีความล่าช้าไม่ค่อยชัดเจนไปบ้างนะคะโดยที่ผ่านมานะคะ นอกจากดาวพฤหัสเดินถอยหลังนะคะ ดาวการงานของชาวเมษก็เดินถอยหลังในภพลาภผลด้วยนะ ดังนั้นเรื่องของความคืบหน้าทางการงานต่างๆนะคะ จึงเกิดสภาวะความไม่แน่นอนไม่ชัดเจนผันผวนเกิดขึ้นนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องความก้าวหน้าหน้าที่การงานนะคะ ทิศทางของดาวพฤหัสนะคะ ในการเดินหน้าก็คือ ต้นเดือนมกราคมปีหกเจ็ดนะคะก็เดินหน้าเป็นราชาโชคให้กับชาวเมษนะดังนั้นก็จะมีโชคลาภเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่กลับมาดีขึ้นนะคะเรื่องของการต่างประเทศนะมีความเด่นชัดชัดเจนนะรวมทั้งเมื่อดาวเสาร์เดินหน้านะคะก็จะส่งผลให้เรื่องงานการของชาวเมษขยับเคลื่อนไหวดีขึ้นนะคะ สำหรับดาวพฤหัสนะคะจะมีการขยับย้ายภพเรือนด้วยในช่วงเมษายนปีหกเจ็ดนะคะเข้าสู่ภพเรือนการเงินของชาวเมษไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะดังนั้นส่งผลเรื่องเงินทองของชาวเมษนะในช่วงปีหกเจ็ดนะคะช่วงเมษายนไปนะก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องไฮเทคเทคโนโลยีนะคะเรื่องต่างประเทศเรื่องความทันสมัยต่างๆนะรวมทั้งโอกาสทางการเงินการทองก็จะมีกลับเข้ามาสู่ชาวเมษนะคะเนื่องจากเป็นดาวศุภเคราะห์ดวงใหญ่ที่ไปอยู่ในภพเรือนการเงินนะคะ สำหรับดวงชะตาของชาวเมษนะคะในระยะเวลาใกล้นี้ก็คือ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะดวงดาวไปรวมอยู่ในภพเรือนฝั่งตรงข้ามกับตัวตนของชาวเมษหลายดวงนะคะเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะคะรวมไปถึงเรื่องของคู่ครองก็ได้นะคะดาวตัวตนของชาวเมษนะคะไปอยู่ในภพเรือนนี้นะคะเดินออกจากภพอรินะคะเข้าสู่การเป็นประนะประก็คือมีกำลังไม่ค่อยแน่นอนนะคะส่วนหนึ่งส่งผลดีนะในช่วงนี้นะคะทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมก็จะปรับตัวได้ง่ายนะคะมีสภาวะเรื่องของการเข้าหมู่เข้าสังคมนะคะแต่ช่วงเวลานี้นะคะดาวประจำตัวถือว่ากำลังไม่ค่อยแข็งแรงนะส่งผลในเรื่องของ อ่ะความรู้สึกนึกคิดนะคะบางทีรู้สึกเบื่อบางทีรู้สึกท้อหรือว่าอ่อนล้าได้นะกับเรื่องทางการงานนะคะนี่อาจได้มีโอกาสเจอคนมากหน้าหลายตานะคะเข้าสู่แวดวงสังคมอะไรบางอย่างนะหรือไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเพื่อนฝูงแวดวงสังคมมากนะคะเนื่องจากดาวพุธนะคะในช่วงเวลานี้ถือว่ายังมีกำลังดีก็ส่งผลว่าเรื่องของการสื่อสารมีมากนะคะมีเรื่องของการได้ข้อมูลข่าวสารต่างๆแต่อย่างไรก็ดีนะคะดาวพุธของชาวเมษเป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะเมื่ออริมีกำลังสูงนะคะก็ส่งผลเรื่องข้อมูลผิดพลาดได้นะคะเรื่องของการติดต่อสื่อสารบางทีก็มีอุปสรรคปัญหานะมีการพูดคุยไม่เข้าใจหรือว่าเรื่องของการได้ข้อมูลข่าวสารมีความตกหล่นนะคะช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของอุปกรณ์สื่อสารมีปัญหาได้นะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือนะคะคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหรือว่าตัวส่งสัญญาณนะคะทั้งมีเรื่องของความยุ่งยากวุ่นวายนะในเรื่องการติดต่อที่ต้องใช้เอกสารการยื่นเรื่องต่างๆนะช่วงนี้ก็ถือว่ามีอุปสรรคก่อนที่จะสำเร็จได้นะคะเรื่องเงินเงินทองทองของชาวเมษนะคะเป็นดาวศุกร์นะเดือนนี้ก็ถือว่าเริ่มเดินหน้าดีขึ้นนะคะเดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะคะก็คือภพเรือนเรื่องเกี่ยวข้องกับการลงทุนการเสี่ยงโชคเก็งกำไรนะแต่ว่าดาวปุตตะเหล่านี้นะคะไปเป็นนิจในเดือนนี้นิจก็คือกำลังที่น้อยที่สุดในรอบปีนะดังนั้นอยู่ในสภาวะที่อาจจะลงทุนก่อนนะหรือเป็นช่วงที่ซื้อของเข้าร้านสต็อกของสั่งของต่างๆนะคะเรื่องของการเงินนะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นได้เนื่องจากไปเล็งกับดาวเสาร์คู่เสี้ยนศัตรูนะคะส่งผลเรื่องการเงินการทองก็หาได้แหละแต่ว่ามักจะได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะมีลักษณะ หักนู่นหักนี่เยอะนะคะ ได้มาก็มีอันต้องจ่ายไปอย่างรวดเร็วนะคะ หรือว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องบุตรหลานบริวารนะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีเช่นให้รางวัลให้ของขวัญก็ได้นะ หรือว่าใช้เป็นเรื่องของค่าเล่าเรียนค่าเลี้ยงดูต่างๆนะคะที่ทำงานมีบริวารมีลูกจ้างลูกน้องมากๆนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินผลประโยชน์นะ หรือคุณก็ต้องตรวจสอบดูดีๆในช่วงนี้นะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ เรื่องการเงินการทองยังมีการได้รับการสนับสนุนเบื้องหลังนะจากเรื่องทางไกลบ้างนะคะ เรื่องผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านที่ยังให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ให้งานให้โอกาสนะคะ หรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ตัวที่พอที่จะพึ่งพาได้นะคะดาวที่ไปรวมกันอยู่ในภพเรือนปัตตนินะคะ ยังหมายถึงเรื่องของคู่กรณีการเจรจาต่อรองการไกล่เกลี่ยหรือประนีประนอมก็ได้ด้วยนะคะดังนั้นช่วงเวลานี้ชาวเมษก็ถือว่าอยู่ในช่วงของการสื่อสารหลายๆด้านหลายๆอย่างนะคะ มีทั้งเรื่องของการได้เงินได้ผลประโยชน์รวมทั้งมีเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆด้วยนะคะสำหรับดาวการงานของชาวเมษนะคะ จะเริ่มมีการขยับเคลื่อนไหวดีขึ้นนะคะ ในช่วงปลายเดือนตุลาคมไปนะ ดังนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการงานของชาวเมษนะคะ ที่จะมีการชัดเจนหรือมีความคืบหน้าเกี่ยวเนื่องกับเรื่องความก้าวหน้าทางการงานเกิดขึ้นนะคะ บรรยากาศครัวเรือนนะคะสำหรับชาวเมษที่มีครอบครัวนะคะ เดือนนี้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพี่น้องบ้างนะคะ เรื่องของบุตรหลานบริวารบ้างนะ เรื่องของ เพื่อนสนิทมิตรสหายหรือว่าเกี่ยวข้องหลายส่วนหลายฝ่ายนะ อาจจะเป็นเรื่องของกิจกรรมร่วมกันนะคะ รวมทั้งเรื่องเงินเงินทองทองก็ยังใช้ไปกับเรื่องของบุตรหลานบริวารมากนะคะ การจะพึ่งพาบุตรหลานในช่วงนี้ก็อาจจะพึ่งพาได้น้อยนะ เนื่องจากภารกิจหรือเวลาไม่ตรงกันนะคะดาวประจำตัวของชาวเมษนะคะ เป็นประอยู่ในภพเรือนคู่ครองนะ ถือว่าทำอะไรช่วงนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคู่ครองเป็นคนตัดสินใจนะ หรือมีลักษณะการโอนอ่อนผ่อนตามเกิดขึ้นนะคะ ชาวเมษนะคะ ที่อยู่กับหมู่เพื่อนหรือสังคมนะคะ หรือว่าเป็นโสดช่วงนี้นะคะ ดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสหัชชะช่วงนี้มีกำลังสูงนะ ถือว่าคุณมีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องทางสังคมนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองผลประโยชน์นะ หรือการทำงานร่วมกันนะคะ อย่างไรก็ดีก็มาพร้อมด้วยเรื่องอุปสรรคด้วยนะ เนื่องจากดาวพุธตรงนี้นะคะเป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะคะ การเข้าสังคมช่วงนี้เป็นการปะปนไประหว่างคนที่ดีต่อเรานะ แล้วก็คนที่สร้างปัญหาสร้างอุปสรรคนะคะ การคบหาคนต่างวัยช่วงนี้นะคะ อาจมีปัญหาได้นะ มาทั้งในเรื่องภาระหรือว่าเป็นเรื่องยุ่งยากวุ่นวายนะ หรือเรื่องความสัมพันธ์ไม่ค่อยคืบหน้านะคะ นี้จะพูดจะจาอะไรในสังคมนะ ระมัดระวังเรื่องคำพูดสร้างศัตรูนะคะ เรื่องของการแสดงออกทางความคิดเห็นคอมเมนต์ต่างๆนะ ก็อาจจะสร้างประเด็นดราม่าได้ง่ายนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพของชาวเมษนะคะ ช่วงนี้เป็นลักษณะนะกำลังวังชาไม่ค่อยเสถียรนะ บางวันก็รู้สึกอาจเรี่ยวแรงดี บางวันก็รู้สึกอ่อนล้าอ่อนแรงนะคะ เรียกว่าเป็นความไม่ค่อยเสถียรนะในเรื่องของกำลังวังชาในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวเมษนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ดาวโคจรผิดปกติแล้วเป็นดาวใหญ่ ซึ่งเกี่ยวข้องกับชาวเมษนะ ทั้งในเรื่องงานเรื่องความก้าวหน้าเรื่องการต่อยอดชีวิตต่างๆนะคะ ซึ่งดวงดาวก็จะเริ่มกลับมาดีขึ้นนะในช่วงปลายตุลาไปนะคะ ต่อด้วยช่วงมกราคมที่ดาวพฤหัสจะส่งผลดีในความเป็นราชาโชค ส่งผลให้ชาวเมษนะคะ ก็เริ่มมองเห็นโอกาสนะ หรือว่าความชัดเจนในชีวิตเรื่องงานเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนก็จะเริ่มดีขึ้นด้วยนะคะฝากข่าวสารถึงกัลยาณมิตรชาวเมษนะคะ ในโอกาสที่ดาวรับผลนะไปอยู่ภพเรือนเบื้องหลังนะคะ หรือว่าการสนับสนุนในแบบที่มองไม่เห็นนะคะ แรงบุญแรงกุศลที่ชาวเมษทำนะ บางครั้งก็เป็นส่วนช่วยในเรื่องของการผลักดันชีวิตขับเคลื่อนไปสู่จุดที่ดีนะคะ ท่านใดสนใจในเรื่องของการบริจาคนะ การทำบุญนะคะ ผู้สนับสนุนช่องของเราเป็นสะพานบุญให้ ช่วงเวลานี้มีโปรโมชั่นมาฝากชาวเมษด้วยนะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะ หรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะ ผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะ จากราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ พิเศษสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปนี้เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษนะ เรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะ หรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะ หรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะ สามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะ ส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะ เป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จัดส่งไปที่บ้านของคุณนะ เพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะ ก็คือแอดไลน์ แอท บี ดับเบิลยู เอ็น ห้าเก้า นะคะ มีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะ ชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะ หรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะ การปกคลุมหุ้มห่อนะ จุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ได้รับฟังคลิปนี้นะ ขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะ ได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่ เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลันนะคะ